ซุปไก่สกัด ลูกพรุนสกัด เบอร์รี่สกัดเข้มข้น และรังนก ของฝากประจำเทศกาลต่างๆ ผู้ป่วยไตเสื่อมสามารถทานได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปดสถานีสุขภาพครับวันนี้มีผู้ป่วยไตเสื่อมหลายท่านนะครับได้กระเช้าของขวัญปีใหม่มาเป็นซุปไก่สกัดรังนกสกัดลูกพรุนสกัดนะครับหรือที่เป็นขวดเครื่องดื่มเป็นเป็นดริงก์อย่างเงี้ยก็สอบถามเข้ามานะครับว่าเป็นไตเสื่อมอยู่ด้วยแล้วได้ของขวัญมาแล้วเนี่ยอยากจะกินเนี่ยจะกินได้ไหมแล้วมันจะมีผลต่อไตที่เป็นหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ผู้ป่วยไตเสื่อมแล้วเนี่ยสามารถทานได้และทานไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าท่านรู้แล้วนะครับก็จะได้พึงระวังนะครับจะได้ไม่อันตรายต่อไตท่านด้วยหนึ่งนะครับซุปไก่สกัดเข้มข้นนะครับต้องบอกกันว่าในซุปไก่สกัดเนี่ยหลักๆแล้วนะครับในหนึ่งขวดเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยน้ำเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ในสารอาหารที่อยู่ในขวดเนี่ยก็จะมีโปรตีนนะครับซึ่งโปรตีนเนี่ยมีปริมาณเพียงน้อยมากนะครับทีนี้ผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับถามว่าทานได้ไหมต้องบอกกันว่าถ้าเกิดว่าคนปกติเนี่ยจะทานซุปไก่สกัดเนี่ยแนะนำว่าสามารถทานได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดไตเสื่อมโดยเฉพาะไตเสื่อมระยะท้ายๆแล้วเช่น สาม บี สี่ ห้า นะครับหรือคนที่มีค่า บี ยู เอ็น สูงๆหมายหมายถึงว่าเกินค่ามาตรฐานคือ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยถ้าจะทานซุปไก่สกัดนะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าในซุปไก่สกัดนะครับถ้าท่านทานเข้าไปแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะย่อออกมาเป็นของเสียเนี่ยไตของท่านเนี่ยขับไม่ออกก็อาจจะสะสมได้หรือคนที่มีภาวะยูริกสูงๆนะครับปวดตามข้อแล้วก็มีภาวะยูริกอยู่แล้วเนี่ยกินซุปไก่สกัดเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้การขับยูริกเนี่ยขับได้ไม่ดีขับไม่ออกสะสมมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ภาวะยูริกในเลือดเนี่ยสูงขึ้นได้นะครับฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ สาม บี สี่ ห้า หรือคนที่มีค่า บี ยู เอ็น เกิน ยี่สิบ นะครับหรือคนที่มีค่ายูริกสูงนะครับไม่แนะนำให้รับประทานซุปไก่เลยนะครับสอง ผลไม้สกัดเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกพรุนสกัดนะครับเบอร์รี่สกัดนะครับที่อยู่ในรูปแบบขวดๆเนี่ยก็คือถามว่ารสชาติอร่อยไหมอร่อยครับปกติผมก็ยังชอบกินเลยนะครับแต่ทีนี้ต้องบอกกันว่าในเบอร์รี่นะครับต่างๆหรือลูกพรุนเนี่ยปกติแล้วเขาจะมีค่าโพแทสเซียมค่อนข้างจะสูงมากนะครับในหนึ่งร้อยกรัมนะครับก็จะมีค่าโพแทสเซียมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย มิลลิกรัมเลยซึ่งค่อนข้างสูงมากนะครับทีนี้ในหนึ่งขวดเนี่ยพอเขาสกัดออกมาเป็นน้ำเข้มข้นมาแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไตท่านเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยถ้ากินเข้าไปนะครับบอกได้เลยว่าอาจจะทำให้ค่าโพแทสเซียมในเลือดของท่านสูงได้เนื่องจากไตเนี่ยโดยเฉพาะไตระยะ สาม บี สี่ ห้า เนี่ยการขับของเสียขับโพแทสเซียมเนี่ยได้ไม่ดีเท่าคนปกติถูกไหมครับพอกินผลไม้สกัดเข้มข้นเข้าไปนะครับก็จะเกิดภาวะโพแทสเซียมเกินในเลือดได้แล้วก็พอเป็นเกินมากๆสะสมเกิดอะไรขึ้นครับอาจจะมีผลต่ออัตราการเต้นหัวใจนะครับทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจเต้นช้า หรือถ้าเกิดเกินมากๆก็มีภาวะหัวใจหยุดเต้นได้นะครับ ซึ่งอันตรายมากๆ ฉะนั้นนะครับผู้ป่วยไตระยะ สาม บี สี่ ห้า โดยเฉพาะคนที่มีค่าโพแทสเซียมสูงๆนะครับ เพราะว่าค่าโพแทสเซียมในเลือดเนี่ยเขาจะไม่ให้เกินอยู่ที่ ห้า นะครับ ถ้าบางคนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด อย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำว่าห้ามกินเลยดีกว่านะครับ ไม่งั้นอันตรายมากๆนะครับ ฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ สาม บี สี่ ห้า และคนที่มีค่าโพแทสเซียมสูงๆในเลือดนะครับ ก็ไม่แนะนำให้รับประทานดีกว่าครับ สาม รังนกนะครับ รังนกสกัดนะครับที่อยู่ในขวดเนี่ยก็ต้องบอกกันว่าสามารถทานได้ไหมก่อนนะครับ คนปกติทานได้อยู่แล้วนะครับ ผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้ไหม ต้องบอกกันว่าในรังนกมันมีอะไรบ้างก่อนนะครับ รังนกแบบเพียวๆเลยนะครับ รังนกเปล่าๆเนี่ย ในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ จะมีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ กรัม ก็ขึ้นอยู่ที่คุณภาพของรังนกนั้นๆนะครับ ผมเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วกัน เช่น ถ้ารังนกหนัก หนึ่งร้อย กรัมนะครับ เรากินรังนกเพียวๆเลย หนึ่งร้อย กรัมเนี่ย จะได้โปรตีนสูงถึงประมาณ ห้าสิบ กรัมเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมาก แต่ในรังนกสกัดที่อยู่ในขวดแล้วนะครับ ขวดที่เรากินนะครับ ขวดหนึ่งเนี่ย ขวดใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ มิลลิกรัมนะครับ ในหนึ่งขวดเนี่ย เจ็ดสิบ มิลลิกรัมเนี่ย จะมีปริมาณรังนกอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีปริมาณรังนกอยู่ที่
ศูนย์จุดสาม กรัม
เองก็คือนิดเดียวเอง น้อยมากเลยนะครับ ฉะนั้นถามว่าในขวดรังนกเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็มีโปรตีนเนี่ยหนึ่งขวดเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ
ศูนย์จุดสาม กรัม
ที่เหลือก็จะเป็นน้ำและน้ำตาล ถามว่ากินแล้วช่วยฟื้นค่าไตหรือทำให้ร่างกายแข็งแรงไหม ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับให้ร่างกายฟื้นฟูหรือบำรุงอะไรมาก เพราะปริมาณโปรตีนค่อนข้างน้อย หลักๆ บางคนเนี่ยที่กินรังนกแล้วสดชื่นก็อาจจะเป็นเพราะมันมีน้ำตาลอยู่ในนั้นด้วย ก็ทำให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่นมีแรงกระปรี้กระเป๋านะครับ แต่ทีนี้ผู้ป่วยไตเสื่อมบางคนที่มีภาวะเบาหวานด้วยนะครับ จะกินรังนกที่มีน้ำตาลด้วยเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับ ฉะนั้นคนที่มีภาวะไตเสื่อมนะครับ แล้วอยากทานรังนกทานได้ไหม ทานได้นะครับ แต่ทานในปริมาณที่จำกัด เช่น ทานได้วันละหนึ่งขวดอย่างเงี้ยกินได้ อย่ากิน อย่าเอาหลายๆขวดมาเทใส่แก้วแล้วกินพร้อมๆกัน ก็อาจจะทำให้น้ำตาลสูง แล้วก็มีค่าโปรตีนที่เกินได้ ฉะนั้นนะครับ ถ้าจะกินก็แนะนำให้ผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับ กินรังนกได้วันละหนึ่งขวด และเลือกสูตรที่ไม่มีน้ำตาลนะครับ ก็จะดีมาก ฉะนั้นถามว่าผู้ป่วยไตเสื่อมทุกระยะเลยกินได้ไหมนะครับ ตอบว่ารังนกกินได้นะครับ ไม่อันตราย แต่กินปริมาณที่เหมาะสม วันละหนึ่งขวดก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ต้องบอกกันว่าในรังนกกินเพื่อความอร่อยได้ แต่จะกินเอาฟื้นฟูค่าไต กินเพื่อช่วยนู่นนี่นั่นในร่างกายอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ช่วยได้มากขนาดนั้นนะครับ ก็ฝากข้อมูลไว้สำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมทุกท่านนะครับ สรุปนะครับว่ามีอะไรที่สามารถทานได้และทานไม่ได้บ้างนะครับหนึ่งนะครับซุปไก่สกัดเข้มข้นนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ผู้ป่วยไตเสื่อมรับประทานนะครับ โดยเฉพาะระยะ สาม บี สี่ ห้า นะครับ หรือคนที่มีค่า บี ยู เอ็น สูง แล้วก็มีกรดยูริกสูงนะครับ ไม่แนะนำนะครับ สอง ผลไม้สกัดเข้มข้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกพรุนสกัดนะครับ หรือเบอร์รี่สกัดเข้มข้นนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับ โดยเฉพาะระยะ สาม บี สี่ ห้า และผู้ป่วยไตเสื่อมทุกระยะที่มีค่าเลือดโพแทสเซียมสูงๆนะครับ ก็ควรจะงดการรับประทานไปเลยนะครับ สาม รังนกสำเร็จรูปนะครับ คนปกติสามารถทานได้ หรือคนที่มีภาวะไตเสื่อมนะครับ ทุกระยะเลยก็สามารถรับประทานได้นะครับ แต่แนะนำสูตรที่ไม่มีน้ำตาลก็จะดีนะครับ ต่อผู้ป่วยไตเสื่อมเองนะครับ ฉะนั้นถ้าต่อไปนี้นะครับ ท่านจะซื้อของไปฝากนะครับ ผู้ป่วยไตเสื่อมหรือซื้อของไปเยี่ยมใครก็ตามนะครับ แนะนำให้ซื้อเป็นรังนกสูตรไม่มีน้ำตาลนะครับ แบบนี้นะครับก็จะปลอดภัยต่อตัวผู้ป่วยเองด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากเห็นคนไทยทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาวนะครับ และผู้ป่วยไตเสื่อมท่านใดนะครับ ที่อยากจะสอบถามเรื่องอาหารว่ามีอะไรที่สามารถทานได้หรือทานไม่ได้บ้างนะครับ หรืออยากจะหาตัวช่วยในการฟื้นฟูไตนะครับ สามารถแอดไลน์มาที่ แอดเจลแปดสิบแปด ที่ขึ้นหน้าจอท่านนะครับ แอดเจลแปดสิบแปด นะครับ ถ้าแนะนำชื่อนะครับ แล้วก็ระยะโรคไตที่เป็นนะครับ แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลมาในไลน์ได้เลยนะครับ ผมจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้ข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่แอดไลน์มาแล้วก็ทักเรามาทุกๆท่านเลยนะครับ และถ้าเกิดท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปนะครับ และพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมวิทย์จากช่องเจลแปดสิบแปด สถานีสุขภาพครับ